ต่อไป คุณวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยครับ ผมมีเรื่องหารือท่านประธานในวันนี้นะครับเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าเขตป่าสงวน นะครับแล้วก็อยู่ในเขตอุทยานด้วย ประเด็นก็คือนะครับว่า หมู่บ้านดังกล่าวนี้นะครับเป็นหมู่บ้านซึ่งตั้งมานะครับนับร้อยร้อยปีครับผมขออนุญาตทำสไลด์นะครับว่า หมู่บ้านเหล่านี้นะครับอยู่ในตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ท่านประธานจะเห็นนะครับว่าในหมู่บ้านนี้นะครับไม่ใช่หมู่บ้านชาวเขาหมู่บ้านชนกลุ่มน้อย ซึ่งหลังคามุงจาก เป็นหมู่บ้านซึ่งอยู่อย่างถาวรอาคารบ้านช่องถาวรครับ แต่ท่านประธานครับประเด็นปัญหาก็คือ พี่น้องประชาชนในตำบลวาวีครับประมาณเกือบยี่สิบหมู่บ้าน เพิ่งได้รับนะครับงบ เกี่ยวกับเรื่องภัยแล้ง โดยได้จัดทำเป็นประปาหมู่บ้าน ในแต่ละหมู่บ้าน และการทำประปาหมู่บ้านเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการก่อสร้างเป็นถังซีเมนต์นะครับ เป็นการจัดซื้ออุปกรณ์ซึ่งเป็นถังไฟเบอร์กลาสเป็นอะไรแล้วก็มีอุปกรณ์ต่อท่อทำประปาหมู่บ้านทั้งนี้ก็เพื่อจะมีน้ำกินน้ำใช้ แต่ปรากฏว่า นะครับทางอำเภอทางจังหวัดนะครับ ก็ไม่กล้าเซ็นอนุมัติเพราะ บอกว่าต้องได้รับความยินยอมขออนุมัติจากกรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อน ในหมู่บ้านเหล่านี้ครับเป็นหมู่บ้านซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์ยอมรับครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนำความเดือดร้อนของพี่น้องในตำบลวาวียี่สิบกว่าหมู่บ้านครับประปาหมู่บ้านที่ทำนะครับแต่ละบ้านเหมือนกันนะครับ ทางอำเภอ ทางจังหวัด ไม่กล้าอนุมัติวันนี้นะครับก็ฝากท่านประธานนะครับนำปัญหานี้ไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับว่าช่วยดูให้หน่อยครับ ถ้าท่านอย่างนี้นะครับพี่น้องยิ่งเดือดร้อนและงบประมาณที่ได้ไปนะครับตกไปครับ วันนี้พี่น้องประชาชนก็ทวงถามก็ฝากในกระทรวงทรัพยากรและกระทรวงมหาดไทยด้วยครับขอบพระคุณครับ